แจกเทคนิคให้ทราบเทคนิคใหม่ๆ ไม่มี แล้วมีอะไรเอ่อทีมงานฝากในปีใหม่อยากให้เพื่อนเป็นยังไงบ้าง ว้าวครับ ว้าวใช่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  ไอ้เจ้าของวันเกิดแต่ไอ้เป็นเจ้าของวันเกิดเนี่ย ว่า เป็นคนเป่าเค้กแล้วต้องมีอะไรตอบแทนกับเพื่อนๆทุกคนบ้าง ไม่มีเหรอถ้าพี่ให้ของน้องไปแจกเพื่อนทุกคนในงานเนี่ยน้องอยากจะแจกอะไรทุกคนในงานพี่ให้การ์ดหนึ่งใบในเกมอะไรได้ให้น้องแจกทุกคนในงานเนี่ยน้องอยากแจกอะไร ไอ้การเดียวไม่ได้ให้การ์ดแทนบอส อะไร ได้ยัง โอ้ยมีมีต้องงานแข่งให้เขาตัดสินใจเขาอยากเป็นคนอยากแจกเขาตัดสินใจเอง เมื่อกี้พี่ได้แจกได้อยากแจกเอ็มเพลอร์เลเวลสี่ อยากแจกอะไร เมื่อกี้น้องกระซิบมากับพี่แล้วบอกว่าเพื่อนๆได้ชื่นใจกับแล้วอยากได้แบบ miracle บ้างดีกว่าเป็นโนเวท miracle ให้กับเพื่อนทุกคน ให้ตกลงตกลง อ่ะให้เวลาคิดอีกสามวินาที หมดแล้ว แต่พี่จะซื้อในเกมอะไรก็ได้แต่ว่าในงานแข่งไม่ได้นะ หนึ่งใบ อ้าว ได้คำตอบแล้วใบที่แจกให้กับทุกคนในงานคือ อ่าครับฮานี่ อ้าวฮานี่ เอาผมไม่เอาตรงนี้ไป คนในงานได้ฮานี่ทุกคนเลยนะ แต่เราจะไม่ได้คนเดียวนะเพราะว่าเป็นคนไทยเพื่อน อ่าเราไปเป็นแต่ละงานของเราบ้าง